えっと、この辺りに部品は、ないですね。こっちにも、あら、これは、ずっと貸し出し中だった本、返却されていたのですね。か、借りたい。ん？何か気配が。せ、せめて本を借りたかった。かく。
たわいない。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Yggdra Chronicle นะครับ ตอนนี้กิจกรรมแพะดำคือใครก็ดำเนินมาถึง สี่ วันแล้วนะครับ ในบรรดากิจกรรมที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่พี่ชอบมากที่สุดเลย โดยเฉพาะเจ้าเคนเดีย มันทำให้ชีวิตในการเล่นเกมพี่สบายขึ้นมากเลยนะครับ มันโหด <laughs> แอบโกงเกินไปนะครับ อยากจะย้ำนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เปิดหาเคนเดียนะ ไปเปิดซะนะครับ นั่นคือเรื่องแรกที่อยากจะย้ำนะครับ เรื่องที่สองนะครับ กิจกรรมนี้เนื้อเรื่องสนุกนะครับ ค่อนข้างจะเฮฮาปาร์ตี้ แล้วก็จะได้รู้บุคลิกของแต่ละคนน่ะ ที่นิสัยอาจจะประหลาดประหลาดสักนิดหนึ่งนะครับ เออในกิจกรรมนี้พี่แอบเฝ้าดูน้องสเตฟานีอยู่ เล่นมาจะสองเดือนแล้วเนี่ย เออสเตฟานีน่ารักมากเลยฮะ เออเพิ่งรู้ตัวว่าแอบหลงน้องสเตฟานีอยู่พอสมควรเลย ซึ่งก็ยังไม่ได้ตัวด้วยนะ ก็เมื่อไหร่ตู้กาชาสเตฟานีจะมาก็ไม่รู้นะครับ เท่าที่พี่อ่านมานะครับธีมของกิจกรรมเนี่ยที่ว่าแพะดำคือใครเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นเทศกาลการแข่งขันของโรงเรียนเซนต์โรสแมรี่เป็นกิจกรรมประจำปีนะครับ เคยจัดครั้งแรกเมื่อสามปีก่อน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปีที่สามแหละนะ กติกามันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกมาเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเรียกว่าฝ่ายชาวบ้าน แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าฝ่ายแพะดำจะสวมบทบาทนะครับ เป็นชาวบ้านบ้าง เป็นแพะดำบ้าง ซึ่งชาวบ้านมีทั้งหมด สิบสอง คน แล้วก็แพะดำเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ตัว เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมนะครับ สิบหก คน ก็คือตัวละครของโรงเรียนเซนต์โรสแมรี่ทั้งหมด น่าจะทั้งหมดนะ มีน้องนอนด้วย แล้วก็มีเราด้วยนะครับ หมายถึงตัวผู้เล่นนะครับ ก็คือเรานั่นแหละ รวมถึงตัวละครใหม่อีกสองตัวก็คือซาร่ากับเฮเลนานะครับ เข้าร่วมแข่งขันด้วย การแข่งขันจะใช้พื้นที่ของโรงเรียนเซนต์โรสแมรี่ทั้งหมดนะครับ ทุกส่วนเลย กฎกติกามีง่ายๆอย่างนี้นะครับฝ่ายชาวบ้านเนี่ยถ้าจะชนะนะครับในบริเวณโรงเรียนเนี่ยจะมีชิ้นส่วนกระจัดกระจายอยู่ชาวบ้านต้องทำการรวบรวมชิ้นส่วนพวกนั้นนะครับเอาไปประกอบกันที่บริเวณลานโรงเรียนนะครับถ้าครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือว่าชนะ ส่วนแพะดำมีหน้าที่ในการกำจัดชาวบ้านออกไป แพะดำจะมี PaintBall นะครับเวลาโยน PaintBall ใส่ผู้ร่วมแข่งขันคนอื่นถ้าโดนเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าตายพอตายปุ๊บห้ามพูดต้องสวมบทบาทหน่อยเวลาโดน PaintBall ก็เออพอโดนเข้าไปปุ๊บก็แสร้งทำเป็นตายคนตายพูดไม่ได้และทุกครั้งเมื่อมีเหตุการณ์ตายเกิดขึ้นนะครับชาวบ้านสามารถประชุมกันแล้วก็โหวตผู้ต้องสงสัย <laughs> คุณคุณไหม ผู้ที่ถูกโหวตจะต้องออกจากเกมไปไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือเป็นแพะดำถ้าผู้เหลือรอดคนสุดท้ายเป็นแพะดำก็ถือว่าฝ่ายแพะดำชนะและถ้าเหลือสองคนสุดท้ายแล้วเป็นชาวบ้านหนึ่งคนแพะดำหนึ่งคนทั้งสองจะต้องใช้ความสามารถต่อสู้กันอันนี้ไม่ใช่ใช้ PaintBall นะถ้าเหลือคนสุดท้ายเป็นฝ่ายไหนฝ่ายนั้นก็ชนะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเหลือแต่ชาวบ้านชาวบ้านก็ชนะเหลือแต่แพะดำนะครับชาวบ้านหายหมดเลยแพะดำก็ชนะนะครับแพะดำมีสี่ตัว ประเด็นมันอยู่ที่ว่าพอทุกคนได้รับการสวมบทบาทปุ๊บเนี่ยมันเปิดเผยตัวตนไม่ได้นะครับฝ่ายชาวบ้านก็ต้องพยายามบอกแหละว่าตัวเองบริสุทธิ์นะตัวเองเป็นชาวบ้านนะครับส่วนแพะดำก็ต้องทำเนียนตัวเองก็เป็นคนร้ายแหละแต่ว่าต้องบอกว่าตัวเองก็เป็นชาวบ้านเพื่อจะไม่ได้โดนโหวตออกไป ประเด็นของกิจกรรมนี้ก็เลยอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแพะดำคือใคร ใครเป็นคนร้าย ความสนุกมันอยู่ที่ว่าถ้าเราเอ่อเสพเนื้อเรื่องไปแล้วก็คิดไปด้วยเดาไปด้วยตามสืบดูพฤติกรรมของน้องๆเหล่านี้ไปด้วยก็จะเห็นว่าโอ้โหแต่ละคนเล่นสมบทบาทเหลือเกินนะครับอยากให้ไปติดตามเนื้อเรื่องนี้จริงๆนะครับใครที่แบบยังไม่รู้เลยนะว่าแพะดำคือใครเนี่ยแนะนำเลยลองไปดูนะครับไม่ยาวแล้วก็มีเสียงพากย์ญี่ปุ่นนะครับ full voice เลย สนุกมากนะครับ จริงๆพี่รู้ด้วยซ้ำนะว่าแพะดำคนสุดท้ายคือใครอ่ะเพราะว่ามันเดาไม่ยาก <laughs> เผอิญว่า skip เนื้อเรื่องมาก่อนไงแต่ก็ลองไปดูในเนื้อเรื่องมันจะแบบแอ๊บเนียนอ่ะดูดูคนตัวร้ายดูตัวร้ายแอ๊บเนียนมันก็ตลกดีเหมือนกันใครที่ยังไม่ได้อ่านนะครับลองเดาดูสิตัวละครสุดรักของน้องใช่หรือเปล่าตอนแรกพี่แอบเดาน้องสเตฟานีจนถึงได้รู้ว่าแพะดำมีทั้งหมดสี่ตัวเออก็เลยเดาสนุกกว่าเดิมอีกนะฮะ ดังนั้นก็มีโอกาสถูกสูงมากนะครับจะเดาสี่เลยก็ได้ว่าสี่คนนี่คือใครแล้วสักวันที่หกนะครับเดี๋ยวตู้ของเฮเลนามาเออวันนั้นเดี๋ยวขึ้นไลฟ์เรานั่งคุยกันแล้วกันนะว่าอ่ะอ่านหรือยังนะครับวันนั้นเดี๋ยวพี่ spoil นะ <laughs> ระวังไว้ละกันรีบๆไปอ่านเลยนะฮะไม่นานครึ่งชั่วโมงจบแล้วครับ มาเรื่องที่สองในวันนี้นะครับคือใครๆก็รู้นะว่าเคนเดียเก่งนะครับแต่ว่าซาร่าเนี่ยพี่ว่าหลายๆคนไม่รู้ตอนนี้พี่เชื่อว่าพี่ไขปริศนาของซาร่าได้แล้วว่าซาร่าเกิดมาทำไมมันมีอยู่หน้าที่หนึ่งที่คนอื่นแทนไม่ได้เลยซาร่าเท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้ในปัจจุบันนะครับ พี่คิดว่า skill ที่สามอะ skill Ether Blast ของซาร่าเนี่ย
さあ、あなたの力を見せてください、アリス。
ความเป็นเลิศของมันอยู่ที่ความสามารถในการใบ้ skill หนึ่ง และสองนะครับใบ้ skill ธรรมดา ในเกมนี้มีสถานะเยอะแยะเลยนะครับ สถานะ stun สถานะแช่แข็ง สถานะ paralyze สถานะหลับไหลหลงไหลอะไรอย่างนี้ เวลาต้องเจอศัตรูที่โอ้ skill มันโหดมากเลยอะถ้าโดนเข้าไปนี่ถึงตายแน่ๆ ง่ายๆก็พวกบอสชมรมนะครับ หากมีสักสถานะหนึ่งที่บอสไม่กันนั่นก็คือจุดอ่อนมันเลย เอาว่าถ้ามันไม่กัน stun มันก็ต้องโดน stun น่ะ เอาว่ามันไม่กันแช่แข็ง มันก็ต้องโดนแช่แข็ง ในกิจกรรมเนี่ยเจ้าบอสหุ่นยนต์สีขาวตัวนี้นะครับ มันกันทุกความสามารถที่เป็นความสามารถหยุดการเคลื่อนที่ อะไรที่ทำให้มันหยุดมันกันหมดเลยนะครับ การแช่แข็ง การ stun การหลับไหล ลืมบอกไปนะครับ การทุกๆสาม turn ถ้าเราต้องการจะหยุดมันนะต้องทำยังไงล่ะ และนี่แหละคือประเด็นนะครับ บอสไม่ได้การใบ้ไง แล้วก็ซาร่าสามารถใบ้ skill หนึ่งและสองของมันได้ คือโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ใบ้ก็ได้แค่ skill หนึ่งและสองนะครับ Ether Blast ไม่สามารถใบ้ได้ แต่ Ether Blast ไม่ได้เป็นปัญหานะครับ เพราะว่าเรามีขโมยเกจอีเทอร์ ถ้าเราขโมยเกจอีเทอร์เอาว่าถ้าขโมยเกจไปแล้วอ่ะ แล้ว skill ที่หนึ่งและสองมันไม่สามารถออกได้ มันก็เก็บเกจเพิ่มไม่ได้ด้วยนะครับ Ether Blast ก็เป็นง่อยนะครับ ซึ่งซาร่าเป็นตัวที่สามารถทำใบ้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แต่ว่าเงื่อนไขก็แอบจุกจิกนิดนึงนะครับ แต่ก็ทำไม่ยาก ก็คือเมื่อซาร่าใช้ Ether Blast นะครับ หากเป้าหมายติดเผาไหม้นะครับ ติดไฟอยู่ ก็จะทำให้ติดใบ้แน่นอนนะครับหนึ่ง turn ซึ่งซาร่าก็มี combo ในตัวเองนะครับ skill ที่สองเลเวลสองเป็นต้นไปสามารถทำให้เป้าหมายติดเผาไหม้ได้ ตามหลักก็คือใช้ skill ที่สองเลเวลสอง แล้วก็ตามด้วย Ether Blast ก็ใบ้ศัตรูได้ใน turn นั้นนะครับ แต่ว่ากว่าการ์ดเลเวลสองจะมาก็อีกสอง turn นะครับ ประมาณว่าสอง turn ใช้ได้ครั้งหนึ่งนะครับ ใบ้ได้ครั้งหนึ่ง ซึ่งการใบ้อยู่ที่ Ether Blast ใช่ไหมครับ แล้วก็ความสามารถ passive ของซาร่าบอกว่าทุกครั้งที่ใช้ Ether Blast นะครับ จะ buff ให้กับทั้งทีมนะครับทำให้สร้างความเสียหายได้มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ buff นี้สามารถ stack ได้นะครับ แล้วก็อยู่ทั้งสาม turn จริงๆ buff ก็โหดนะ แต่พี่อยากให้ไปโฟกัสเรื่องของการใบ้ดีกว่านะครับ พอเราใบ้ปุ๊บเนี่ยได้ buff แถมด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการใช้ skill ใบ้บ่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้เพียงแค่ซาร่าตัวเดียว แล้วก็ไม่มีไฟไหม้ให้นะครับ มันก็จะค่อนข้างเอ่อไม่คล่องนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันคล่องอ่ะ เราก็ต้องหาตัวที่ทำไฟไหม้เสริมเข้าไปใช่ไหมครับ ใครล่ะที่เหมาะกับน้องซาร่า เอาว่าสเตฟานีฮะ ตัวเลือกอันดับหนึ่งเลยนะครับ สเตฟานีคือเจ้าแห่งไฟไหม้เลย ทำไมสเตฟานีถึงเหมาะกับซาร่ามากหนึ่งนะครับ ซาร่าสามารถลดเกราะป้องกันเวทมนต์ได้จาก skill ที่หนึ่งและสองนะครับ สเตฟานีเป็นสายเวทมนต์ดังนั้นก็หนึ่งก็เข้าทางแล้วนะสองซาร่าทำเผาไหม้ได้ สเตฟานีทำเผาไหม้ได้ แล้วถ้าสเตฟานีใช้ skill ที่หนึ่งนะครับใส่เป้าหมายที่ถูกเผาไหม้ มันจะทำให้เกิดระเบิด ซึ่งเข้าคู่เข้าขากันมากเลยนะครับ แล้วก็สเตฟานีสามารถทำเผาไหม้นะครับได้ด้วย skill ที่สองเลเวลสองเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เป็นท่าหมู่ด้วยแรงด้วยเลเวลสามจะเป็นสอง turn นะครับ เอาว่าให้สเตฟานีใช้เลเวลสามใน turn ที่แล้วนะครับ ใน turn นี้ก็เอาของซาร่าเนี่ยใบ้ได้นะครับ คนที่ สอง ที่แนะนำกับซาร่านะครับ คนนั้นก็คือซานเรียนะครับซานเรียสามารถทำเผาไหม้ได้ skill Ether Blast นะครับ Ether Blast ก็สามารถทำเผาไหม้ได้สอง turn นะครับ ซึ่งความแรงของเผาไหม้ของซานเรียแรงมากด้วยนะครับ และซานเดียก็เป็นการโจมตีเวทมนต์ดังนั้นก็เข้าคู่เข้าขากับซาร่าเหมือนกันนะครับเอาว่าใส่ทั้ง สาม ก็ได้นะซาร่าสเตฟานีซานเดรียนะครับ ตัวที่ สาม ที่เหมาะกับซาร่านะครับ เรียกเป็นตัวถูกแล้วนะครับ ก็คือเซอร์เบรัสนะครับหมา สาม หัวตัวนี้ เป็นสัตว์คู่หูที่เหมาะกับธาตุเวทมนต์มากๆเลยนะครับเอาว่าธาตุเวทมนต์นะถ้าใช้ Ether Blast นะครับ เจ้าเซอร์เบรัสเนี่ยก็จะใช้การโจมตีหมู่นะ ซึ่งจะแถมเผาไหม้นะครับสอง turn ให้กับทุกเป้าหมายเลย ไม่ได้แนะนำให้ไปใส่ในซาร่านะครับซาร่าไม่ใช่ธาตุเวทมนต์ซาร่าเป็นธาตุเทคโนโลยีนะครับ แต่ว่าเราต้องใส่ให้กับวาคิลี่ตัวอื่นที่เป็นธาตุเวทมนต์ เช่นโนระจะใส่ให้สเตฟานีก็ได้ สเตฟานีเอ่อ Ether Blast ก็จะได้ติดเผาไหม้ไปด้วยเลย ง่ายๆก็คือเซอร์เบรัสเนี่ยถ้าเอาไปใส่ให้กับธาตุเวทมนต์คนไหนเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้คู่กับซาร่าได้เลยนะครับ จะสร้างเผาไหม้ได้ง่ายมาก อีกคนหนึ่งที่ทำเผาไหม้ได้นะครับ แต่ใช้ลำบากหน่อยนะก็คือไอชานะครับไอชาสามารถสร้างเผาไหม้ได้ด้วย skill ที่สองนะครับ แต่ว่าเป็นท่าเป้าหมายเดียวนะครับ ไม่สามารถทะลุผ่านแท้งไปได้ และไอชาเป็นสายกายภาพนะครับ ดังนั้นก็ไม่เข้าคู่เข้าขากับซาร่าเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างที่ไม่ควรลืมนะครับซาร่าเนี่ยถ้า Ether Blast คือท่าไม้ตายใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าอยากจะใช้ใบ้บ่อยๆเนี่ยก็อย่าลืมเรื่องเพิ่มเกจอีเทอร์ด้วยนะครับ ไม่งั้นก็จะใช้ได้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่แหละ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ห้ามขาดเลยนะครับก็คือ แพทริเซียซัมเมอร์นะครับ คนนี้ไม่ได้ทำเผาไหม้ได้นะครับ แต่หมายถึงขโมยเกจอีเทอร์ได้ เพราะว่าซาร่าสามารถใบ้ skill ที่ หนึ่ง และ สอง ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่สามารถหยุด
エリカに部を任せた。
Ether Blast ได้ คนที่จะมาหยุด Ether Blast ได้แบบขาดเลยนะครับ ก็คือแพทริเซียซัมเมอร์นี่คือเจ้าแห่งการขโมยเกจอีเทอร์นะครับ มาเรื่องสุดท้ายนะครับ สัตว์คู่หูที่ดูจะเหมาะกับซาร่ามากที่สุดนะครับ เท่าที่พี่ดูพี่ว่ารูเลอร์นี่แหละเหมาะที่สุดนะครับหนึ่งนะครับเป็นการโจมตีเวทมนต์มันก็เข้าทางนะครับสองทุกครั้งที่ใช้ Ether Blast นะครับก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะลดเกจอีเทอร์ด้วยก็คุ้มนะครับแล้วก็เป็นท่าหมู่ มีของแถมใน skill หนึ่งนะครับเลเวลสองเป็นต้นไปก็จะมีท่าโจมตีเสริมด้วยนะครับ แมงป่องกับไอ้เจ้าหุ่น ดี อาร์ เก้าหกสาม เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับเป็นการโจมตีกายภาพแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรใส่ก็ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรใส่จริงๆนะในกิจกรรมนี้เขาแถมหุ่นกระป๋องหมายเลขสองให้นะครับตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับอาจจะไม่ได้ดูแรงเวอร์วังอะไรนะแต่ว่าเป็นการโจมตีเวทมนต์แล้วก็เวลาใช้ Ether Blast ลดต้านทาน critical ของเป้าหมายที่โดนก็คือโดนทั้งหมดนั่นแหละนะครับลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มีโอกาสทำให้เพื่อนๆนะครับติด critical ได้ดีขึ้นก็เป็นตัว support ที่ดีนะครับเอาว่าซาร่ายิงมันคือตัว support นะครับเจ้าหุ่นธรรมดาธรรมดาตัวนี้ก็แอบดีเหมือนกันนะก็อย่าลืมเก็บนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดในวันนี้นะครับก็หาวิธีใช้ซาร่านั่นแหละใครที่ได้มาแล้วเนี่ยใครที่ชื่นชอบใน character ตัวนี้พี่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าวิธีใช้งานก็จุกจิกนิดนึงแต่ก็มีความสามารถที่เหนือเด่นกว่าคนอื่นอยู่นะครับแล้วก็ไม่ต้องเอาไปใช้ใน พี วี พี นะครับไม่เหมาะนะครับใช้กับพวก พี วี อี ใช้กับพวกบอสนี่แหละดีที่สุดแล้วนะครับ ในทางทฤษฎีแล้วถ้าใช้ซาร่าแล้วทำเผาไหม้ได้ทุก turn แล้วทำ Ether Blast ของซาร่าได้ทุก turn แล้วอยู่ในจังหวะที่ Ether Blast ของศัตรูยังใช้งานไม่ได้ศัตรูก็จะไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลย แต่ว่ามันเหมาะกับศัตรูหนึ่งตัวหรือหนึ่งแถว ถ้าสมมุติศัตรูเรียงเป็นแถวเลยนะแล้วก็ไม่มีแถวอื่นแล้วเนี่ยมันโอเคเลยนะครับแต่ว่าถ้ามากันสามแถวเนี่ยจากที่ลองเล่นมามันไม่ทันนะครับเราสมมติว่าอุดช่องโหว่ได้แถวหนึ่งอีกแถวหนึ่งมันเผลอโจมตีมานี่ก็ตายนะครับด่านยากๆก็พลาดทีก็ตายหมู่ข้อเสียใหญ่ๆเลยก็คือมันใบ้ได้แค่ turn เดียวแล้วก็ใบ้ได้เฉพาะ skill หนึ่งและสอง Ether Blast ใบ้ไม่ได้ดังนั้นมันก็ต้องใช้องค์ประกอบตัวอื่นมาช่วยแล้วก็เท่าที่พี่ทราบใบ้มันสามารถป้องกันสถานะหรือว่าล้างสถานะได้ไม่เหมือนกับการขโมยอีเทอร์อันนั้นมันไม่ใช่สถานะมันก็ป้องกันไม่ได้นะครับดังนั้นข้อเสียค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้น ก็ยังจัดอยู่ในประเภทตัวใช้ยากนะครับจะเหมาะก็สถานการณ์อย่างบอสกิจกรรมแพะดำคือใครนี่แหละนะครับนั่นแหละนะ แล้วก็เราจะเจอกันอีกครั้งในวันที่หกนะครับกาชาเฮเลนานะครับแล้วก็ช่วงนี้นะโปรโมชั่นค่อนข้างดีนะครับก็อย่าลืมไปเช็คกันด้วยนะมันมีโปรโมชั่นเติมเงินนะครับยิ่งเติมเยอะก็ได้เยอะนะครับก็ใช้โอกาสนี้นะครับเติมแพ็คเดือนซื้อแพ็ค วี ไอ พี นะเราว่าเราก็เติมเงินตามปกติกันอยู่แล้วไอ้แพ็คดีๆเด่นๆในเกมมันมีตั้งเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเราเติมช่วงนี้ก็จะสะสมเป็นของรางวัลอีกมากมายนะครับก็ใช้เงินให้คุ้มค่านะครับ หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้สนุกกับเกม Yggdra Chronicle นะครับแล้วก็ไว้เจอกับคอนเทนต์ Yggdra ในครั้งต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
バルキリー部部長のサラです。
ベルゲン島防衛隊隊長ヘレナだよ。いい天気。
一気に攻め落とす。島のみんなを守ると。
さあ、あなたの力を見せてください、アリス。